เมื่อแผ่นดินชายทะเลภาคตะวันออกต้องร้อนระอุจากเหล่าคนเถื่อน นาวิกโยธินหนุ่มต้องออกตามล่าตามล้างเหล่าทุรชนบนเส้นทางนอกกฎหมาย อินทรีบูรพา ตำนานทะเลสีเลือด อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยันศักดิ์ไธสง ด้านทนายพลซึ่งเห็นรถจี๊ปของผู้ใหญ่เปลวพร้อมคนคุ้มกันเข้าพื้นที่ขณะเกิดเหตุเดินขบวนของนักขุดแร่กับตาได้กลับที่พักชั่วคราวแล้วสั่งความให้เลี่ยมกระเบนธงคนสนิทร่างใหญ่ผมหยิกฟูติดตามคอยสังเกตความเคลื่อนไหวผู้ใหญ่บ้านคนดังทุกระยะ ในขนำซึ่งนุชนาถพระคุมอยู่นั่งบนเก้าอี้เหล็กหัวโต๊ะกลางไฟตะเกียงสว่างจ้าแววเสียงเดินดังกุกกักก็ละจากงานบันทึกวางปากกาลงในตาดำคมกริบมองที่ประตูขนำครู่หนึ่งเสียงคุ้นหูดังลอดเข้าไป ผมขออนุญาตนำแขกเข้าพบครับหญิงสาวตอบรับเสียงใส เชิญเลยค่ะ สิ้นคำประตูขนำถูกผลักเปิดกว้างน้ำมนต์ก้าวนำไปก่อนและตามด้วยสองอาคันตุกะหญิงสาวลุกจากเก้าอี้พนมมือไหว้ผู้อาวุโสกว่าด้วยกิริยาคุ้นเคย สวัสดีค่ะเชิญทนายกับเสี่ยนั่งค่ะ เม้งจ่ายเหลือบมองเก้าอี้เหล็กสนิมจับเคลอะด้วยความอึดอัดก่อนทรุดลงนั่งทนายพลมิได้นั่งตามคำเชิญยืนเท้าเอวมองผู้นำทางหนุ่มอย่างพินิจก่อนหันไปบอกกับเจ้าที่สาว คุณนุชควรให้คนของคุณออกไปก่อนแล้วควรปิดประตูด้วยจะดีมาก น้ำมนต์เบนสายตาไปทางหญิงสาวเพื่อรอคำสั่งนุชนาถขยับดึงเก้าอี้ไปรองก้นแล้วบอกละคนยิ้ม คุณน้ำมนต์ไม่ใช่คนของนุชค่ะเธอเป็นคนสนิทของคุณพ่อมาสังเกตการและคอยช่วยเหลืองานสำคัญโปรดอย่ากังวลเลยค่ะ สองจอมอิทธิพลหันไปสบตากันหญิงสาวสำแดงเจตนาเดิมเป็นคำเชิญเสียงนุ่มเชิญคุณน้ำมนต์นั่งค่ะ ท่าอีหลักอีเหลื่อของชายหนุ่มเปลี่ยนไปพร้อมทรุดนั่งลงบนเก้าอี้อีกตัวทนายพลกรอกหน้าไปมาก่อนนั่งลงบ้างหญิงสาวกล่าวเสียงกังวาน นุชต้องขออภัยอย่างสูงที่ไม่มีสถานที่ต้อนรับดีกว่านี้ค่ะช่างเถอะผมมาคุยไม่นานหรอกเม้งจ่ายสอดถ้าอย่างนั้นกรุณาเริ่มเลยค่ะ เสี่ยใหญ่มองไปทางยอดทนายความแวบหนึ่งทนายพลเปิดปากทันที เมื่อเย็นนี้เด็กของผมไปบอกว่าลูกสาวผู้ใหญ่เปลวกำลังหาเสียงกับพวกทำแร่เท็จจริงเป็นอย่างไรครับเป็นความจริงค่ะแต่ไม่ได้ไปหาเสียงนุชไปช่วยบรรเทาเรื่องเบาลงแล้วก็เป็นธรรมเท่านั้นค่ะ คนของผมบอกว่าคุณนุชไปรับปากพวกนั้นว่าจะจัดสรรที่ให้ทำแร่ก็เป็นความจริงค่ะคานรับเต็มเสียงสีหน้าปกติ แสดงว่าคุณนุชยกเลิกความตั้งใจของคุณพ่อคุณเองนะครับเม้งจ่ายลุกสาวเจ้าส่ายหน้านุชไม่ทราบว่าคุณพ่อตั้งใจทำอะไรไว้แต่ที่มาเนี่ยเพราะไม่ต้องการให้มีคนตายเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็พอเห็นทางออกแล้วโดยจะจัดที่ทางให้ทำกินตามที่คุณนุชรับปากพวกนั้นทนายพลซักต่อ ค่ะนั่นเป็นหนทางลดความรุนแรงได้เหมือนกัน แล้วคุณนุชคิดถึงผมกับเสี่ยบ้างหรือเปล่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสองคนไม่ทำอย่างคุณเสียงชักคุณ นุชไม่ทราบไม่อยากไปทำนายอนาคตผู้อื่น ทนายหนุ่มใหญ่บอกเสียงสะท้าน คุณกำลังทำลายธุรกิจพวกผมเอ๊ะหญิงสาวทำเสียงขึ้นจมูกขอโทษค่ะกรุณาพูดให้ชัดเจนได้ไหมคะในตาใต้กรอบแว่นแฝงเลสในสอบประกายคล้ายเยาะหนุ่มผิวคล้ำตามคำอ้างหญิงสาวว่าเป็นผู้สังเกตการของผู้ใหญ่เปลวนั่งสงบนิ่งขณะนี้กระพริบตาปริบๆคิ้วย่นพยายามเอาใจช่วยนายสาวมิให้เจรจาความด้วยอารมณ์ส่วนหางตาเฉี่ยวมองอิริยาบถสองจอมอิทธิพล ทนายพลจะไม่กรุณาชี้แจงให้นุชทราบข้อกล่าวหาหรือกำมังคะเสียงใสกระตุ้นเหมือนยั่วยอดทนายเบิกตาวาวที่ซ่อนในเลนกระจกคิ้วเชิดเปิดคำกระทันกระแทก ผลประโยชน์ที่ควรได้รับนับร้อยล้านของผู้ใหญ่ของผมและของเสี่ยเม้งจ่ายจะสูญทันทีถ้าคุณนุชเปิดพื้นที่ให้พวกนั้นทำแร่เสรีเพื่อเอาแร่มาขายกับเราโดยไม่มีสัญญาผูกมัด นุชว่าบางครั้งสัญญาก็ไม่จำเป็นนักในภาวะเร่งด่วนเพราะคืนนี้ไม่ใช่เหรอคะที่พวกทำแร่จะกระจายเข้าจับจองที่ขุดแร่ แต่ถ้าเราพร้อมใจกันต่อต้านจริงจังพวกมันก็ไม่กล้าบุกแน่เม้งจ่ายยืนมติเดิมหญิงสาวย้อนถามทันที เสี่ยหมายถึงใช้ความรุนแรงใช่ไหมคะ มันจำเป็นที่ดินเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายฝ่ายบ้านเมืองคงไม่ขัดข้องแล้วหากมีคนตายล่ะคะเม้งจ่ายส่ายหน้าโบกมือไปมา คุณนุชไปเอาศีลธรรมมาเกี่ยวโยงกับความชอบธรรมทางกฎหมายได้ยังไงแต่มันผ่อนปลนกันได้นี่คะแผ่นดินนี้เป็นของคนไทยทั้งชาติเสี่ยอาจจะร่ำรวยหาซื้อที่ดินไว้เท่าไหร่ก็ได้แต่ทว่าก็ไม่ได้หมายถึงผู้ถือสิทธิ์ในที่ดินจะมีสิทธิ์ครอบครองทรัพยากรของแผ่นดิน สิ้นเสียงร่อนขานยอดทนายหัวเราะล่าชะโงกหน้าไปกล่าวเชิงเย้ยหยันในทันที คุณนุชเป็นนักกฎหมายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับสาวเจ้าไม่คล้ำไหว นุชเรียนโดยสัญชาตญาณคนไทยค่ะเม้งจ่ายเหลือทนตบโต๊ะดังสนั่นในตาหยีเล็กลุกโพลงสำทับกล้าวขณะลุกขึ้นยืน คุณนี่มันดื้อรั้นชะมัดเลยเลิกพูดกันดีกว่ากลับเถอะทนายทนายพลลุกตามแต่ไม่วายเหลือบมองหญิงสาวกับหนุ่มใบ้ก่อนก้าวตามเสี่ยใหญ่ออกไปโดยไม่ร่ำลาสักประโยค พักเดียวเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มสนั่นรัตติกาลหญิงสาวพิงหลังกับพนักเก้าอี้พลูลมหายใจยาวจนทรวงสาวไหวยวบน้ำมนต์กาดำเคลื่อนไหวเตรียมบอกลาแต่พูดไม่ออกเมื่อเห็นอาการเหงาซึมเกิดแก่นายสาวรำรำจะกล่าวให้กำลังใจแต่กลับถูกถามตรงๆก่อน ผลการเจรจาล้มเหลวใช่ไหมคะเขาตอบไม่ดังนัก ผมว่าได้ผลเกินคาดครับผลอะไร สองคนนั้นจะไม่กล้าต่อกรกับพวกบุกรุกทำแร่ด้วยวิธีนองเลือดจนผลสุดท้ายก็ต้องคล้อยตามคุณนุชซึ่งมีผลให้ผลประโยชน์มหาศาลลดลงและจะเป็นผลร้ายให้เกิดกระบวนการรับซื้อแร่เถื่อนตามมาและประการสุดท้ายคุณนุชกับคุณพ่อจะถูกปองร้ายนุชไม่กลัวแล้วก็คิดว่าใจคุณพ่อก็เหมือนนุช วาจาห้าวหาญนัก ครับแต่จะอย่างไรคุณนุชก็ไม่ควรประมาทอย่าไปไหนเพียงลำพังก็จะดี นุชนาถผงกศีรษะงึกงึกกล่าวระคนยิ้ม เพิ่งเห็นคุณน้ำมนต์พูดเข้าท่าคืนนี้เอง ชายหนุ่มรอบยิ้มในสวงพลางออกปาก ผมขออนุญาตไปดูผลงานจากเสียงปืนเมื่อตอนหัวค่ำนะครับเชิญค่ะ หล่อนรับคำง่ายดาย ท่าเรือเพเวลาใกล้เคียงกันภายในเรือนทรงไทยสามหลังปลูกสร้างด้วยไม้สักล้วนเปิดไฟสว่างเฉพาะใต้ถุน ชายไทยวัยครึ่งศตวรรษผิวสีเหล็กผมสั้นเกลียนนั่งบนเก้าอี้นวมสีหน้าขรึมเครียดหลังกลับจากจังหวัดเข้าบ้านตอนสี่ทุ่มแล้วไม่พบหน้าลูกสาวอดทนนั่งดื่มกาแฟฆ่าเวลาล่วงถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีวี่แววลูกสาวโทนจะปรากฏตัวจึงเริ่มหงุดหงิดหนังตากระตุกละลิกใบหน้าเยิ้มเหงื่อหันไปทางประตูใหญ่เสียงคลื่นซัดสู่หาดดังสู้ซากังหันลมครวญครางหึ่งหึ่งบรรดาผู้คนชายหญิงภายในบ้านเห็นเจ้าบ้านกลับเข้าบ้านถามหาบุตรสาวพอรู้ว่ายังไม่กลับทั้งตีหน้ายักษ์นั่งผึ่งลมโดยไม่ยอมขึ้นเรือนเปลี่ยนเสื้อผ้าตามปกติต่างถอยไปรอรับใช้อยู่ห่างๆชายไทยผมเกรียนหรือผู้ใหญ่เปลวจุดบุหรี่สูบมือหนึ่งลูบไล้บริเวณเหนือคิ้วไปมาพลางคิดถึงคำพูดบุตรสาวอย่างไตร่ตรอง คุณพ่อเคยมั่นใจว่าสิ่งที่คุณพ่อสั่งสมมามีทั้งความดีความเลวสามารถคุ้มครองชีวิตนุชได้แล้วทำไมวันนี้คุณพ่อถึงลังเลคะก่อนนั้นนุชเหมือนนกที่มีอิสระอยากขับรถไปไหนก็ไปได้ไม่ว่าบ้านพี่บ้านน้องหรือบ้านเพื่อนนอนค้างอ้างแรมยังไงคุณพ่อก็ไม่เคยทักเคยท้วงอยากได้อยากทำอะไรคุณพ่อก็สนับสนุนส่งเสริมนุชมาตลอด คิดแล้วก็ได้แต่สะท้อนใจ นับแต่นามนายเปลวพระคุ้มอยู่โลดแล่นในยุทธจักรคนของเถื่อนผ่านพบเรื่องร้ายสะเทือนขวัญมานักต่อนักบางครั้งแทบเอาชีวิตไม่รอดนายเปลวพระคุ้มอยู่ไม่เคยสะดุ้งเสียขวัญความกล้านเกรียมกับชีวิตที่ผ่านมาทำให้เขามั่นคงดังภูผา บัดนี้ชีวิตที่ถูกหล่อหลอมความหยาบกระด้างมาทุกรูปแบบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนืองๆจนเกือบจะด้านไม่รู้สึกยินดียินร้ายต่อเพศภัยนานาเริ่มไหวเอนและที่สุดบุหรี่ไหม้ลามไปกว่าครึ่งมวนก็ถูกดับ มือเดียวกันนั้นได้ขยับไปกดกริ่งสัญญาณไฟฟ้าเรียกบริวารทันควันพอละมือจากสัญญาณไฟฟ้าหนุ่มฉกรรจ์เจ็ดนายแต่งกายรัดกุมออกไปยืนเบื้องหน้าเป็นแถวสงบหงิม ผู้ใหญ่บ้านคนดังถึงกับเอะใจถามเสียงแน่น พวกเองจะไปไหนกันวะ เจ็ดหนุ่มมองหน้ากันเลิ่กลั่กคนหนึ่งหุ่นเตี้ยร่ำท่าทางเอาเรื่องตัดใจเปิดปากเสียงอ่อยๆพวกผมคิดว่าผู้ใหญ่จะเข้าไปตามคุณนุชครับเลยเตรียมคนเตรียมรถไว้ผู้ใหญ่จะใช้ไปไหนล่ะครับคำบอกซื่อๆแต่ล่วงรู้ถึงใจผู้เป็นนายพาเอาผู้ใหญ่เปลวหัวเราะไม่มีเสียงก่อนสั่งการ ไปเอารถมาคอยไม่ไหวแล้ววะ ดุจประกาศสิทธิ์เจ็ดชายฉกรรจ์ละจากเจ้านายแยกไปทำกิจเร่งด่วน ทางด้านหนุ่มน้ำมนต์กาดำหลังขออนุญาตหญิงสาวออกมาแล้วก็ได้ขับรถจี๊ปเล็กเข้าตัวตลาดหน้าเขาชากระโดกผ่านไปถึงป้อมยามตำรวจเฉพาะกิจก็ชะลอรถลงเห็นเจ้าหน้าที่นั่งหลับอยู่คนหนึ่งจึงขับออกไปหน้าศาลเจ้าพ่อและหยุดรถห่างจากศาลราวยี่สิบเมตร บนเส้นทางถนนลูกรังสายเดียวกันปรากฏเสียงเครื่องยนต์ดังสวนมาหนุ่มหน้าเข้มไหวลางเปิดไฟหน้ารถทิ้งไว้มือขวาสอดเข้าซอกเอวที่สวมทับด้วยแจ็คเก็ตฟิลจับด้ามเรานิ่งไว้มั่น แสงไฟหน้ารถที่สวนมาพุ่งตัดโค้งป่าไผ่เข้าสู่ทางตรงน้ำมนต์เขม้นตามองอยู่ครู่หนึ่งก็กดสวิตช์เปิดไฟสูงต่ำสลับไปมาสามครั้ง รถที่วิ่งสวนมากระทำรหัสเดียวกัน น้ำมนต์เป่าลมออกจากปากคลายความอึดอัดแล้วปิดไฟรถให้สภาพรอบตัวตกอยู่ในความมืดสนิทรถที่วิ่งสวนมาเป็นจี๊ปแลนด์โรเวอร์เคลื่อนไปจอดชิดริมทางฝั่งตรงข้าม ในตาคมกริบอดีตนาวิกโยธินเลวจ้องยังประตูรถด้านหน้าที่ถูกผลักออกกว้างชายฉกรรจ์วัยสี่สิบปีร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำในชุดกลมกลืนกับความมืดกระโดดลงจากรถ ผู้การ น้ำมนต์ขานตำแหน่งบุรุษนั่นในลำคอพลางโดดลงจากรถปราดไปกระทำชิดเท้าตรงดังพรึบ ไม่ต้องรายงานตัวปากบอกมือยกขึ้นเชิงปรามขอบพระคุณครับ ผู้การจากคำเรียกขานคู่สนทนาหรือนาวาเอกประลองพลคเชนชัยชาญหัวหน้าหน่วยนาวิกโยธินผู้ซึ่งประสานงานเฉพาะกิจกลุ่มนาวิกโยธินกับฝ่ายปกครองเกี่ยวกับพื้นที่อันตรายเขตบ้านชากระโดกขณะนี้มองฝ่าความมืดไปตามเส้นทางลูกรังด้วยทีท่าครุ่นคิดสักครู่หันไปชักชวนผู้ใต้บังคับบัญชาเสียงห้าวใหญ่ ขึ้นไปนั่งคุยบนรถดีกว่าน้ำมนต์ครับ น้ำมนต์รับคำพร้อมเดินอ้อมหน้ารถไปเปิดประตูจี๊ปเล็กขึ้นไปนั่งเจ้าของร่างสูงใหญ่หรือผู้การพาดท่อนแขนไว้กับพวงมาลัยรถก่อนจะกล่าวเสียงห้าวใหญ่ชัดเจน เมื่อตอนหัวค่ำคุณน้ำมนต์คงได้ยินเสียงปืนครับผมได้ยิน เสียงปืนนั่นน่ะมีผลให้คนตายสี่คนบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนสำหรับคนเจ็บผมส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วสาเหตุจากอะไรครับท่านเล่นถามเสียงเบานุ่ม ยังไม่รู้ชัดผมสอบถามพวกทำแร่นับสิบรายพูดแต่ไม่รู้ไม่รู้ประโยคเดียวเรื่องนี้ผมจะทำรายงานไปทางกองกำกับระยองโดยตรงเพราะตามรายงานกับชื่อผู้ที่ถูกลอบฆ่าระบุว่าผู้ตายทั้งหมดพัวพันการซื้อขายแร่เถื่อนและมีส่วนสนับสนุนให้พวกขุดแร่เดินขบวนตอนบ่ายวันนี้ผมจึงตั้งประเด็นไว้สองด้านคือขัดผลประโยชน์และฆ่ากันเองในกลุ่มพ่อค้ารับซื้อแร่เถื่อนกับถูกฆ่าจากคำสั่งผู้มีอิทธิพลเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวพวกทำแร่ ผู้การคงหมายถึงทนายพลเสี่ยเม้งและผู้ใหญ่เปลวใช่ไหมครับผม ตามแนวทางการสืบสวนมันก็ควรเป็นเช่นนั้นนะ ทางด้านกระผมเองสักพักที่ผ่านมาทนายพลกับเสี่ยเม้งจ่ายไปพบคุณนุชนาถขอให้ร่วมมือกันต่อต้านพวกบุกรุกทำแร่แต่ไม่ได้ผลครับ ชายร่างสูงใหญ่ผงกศีรษะรับรู้ดีแล้วจะทำให้ท่าทีแข็งกร้าวของสองคนนั้นลดลงตามแผนและจังหวะนี้แหละที่ผมควรแสดงตัวเป็นการสำทับได้แล้ว แผนท่านเยี่ยมจริงๆครับน้ำมนต์สอดชมนอบน้อม ท่านบ่ายเบี่ยงรักษาเชิงยิ้มยิ้ม ไอ้ที่สำเร็จขั้นแรกเนี่ยเพราะการตัดสินใจของนุชนาถเธอมากกว่าผู้หญิงอะไรไม่รู้บ้าบิ่นชะมัดกระผมเองก็หน้าแตกเพราะเธอหลายแผลแล้วครับผมบอกพลางหัวเราะในลำคอชายร่างสูงใหญ่พลอยร่วมคลึกคลื้นไปด้วยอึดใจจึงเปลี่ยนเรื่องสรุป เรื่องที่คุณขอตัวลูกน้องเก่ามาช่วยงานด้วยผมติดต่อให้เรียบร้อยแล้วนะต้องการเมื่อไหร่บอกครับผม แล้วคืนนี้จะหลดสว่างผมจะนำกำลังไปคุมเชิงในพื้นที่ของทนายพลกับเสี่ยเม้งคุณน้ำมนต์มีเหตุด่วนอะไรพบผมได้ที่นั่นครับผมเขารับคำก่อนโดดผลุงลงจากรถ ตีสามแล้วไม่ปรากฏนักขุดแร่เคลื่อนไหวแต่ประการใดทนายพลกับเม้งจ่ายยังไม่หลับนอนยามนี้จึงมีเพียงคนคู่นี้ที่เข้าถึงจิตใจกันกระนั้นด้วยกิเลสแห่งความหวังที่ตั้งไว้สูงได้ปิดทางเดินของปัญญาให้ทั้งสองหันไปตั้งโต๊ะสุราดับความรุ่มร้อนเตรียมตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะเกิดเมื่อใดไม่รู้อย่างที่พักชั่วคราวของทนายพลซึ่งปลูกสร้างคล้ายขนำทั่วไป ภายในขนำตั้งโต๊ะสุราชั้นดีจากต่างประเทศซึ่งทนายพลนำติดรถมาโดยปราศจากกับแก้มน้ำแข็งโซดาทั้งสองจึงแลดื่มกินกันอย่างแห้งแล้งคล้ายไม่ใช่วงเหล้า พักใหญ่เสียงเรียกขานจากหน้าประตูขนำที่ปิดอยู่เจ้านายครับเจ้านายทนายชื่อดังบอกเสียงเข้มมือหนึ่งขยับแว่นให้เข้าที่เข้ามา สิ้นคำบอกประตูขนำเปิดกว้างหนุ่มฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ผมหยิกหยองหน้าสี่เหลี่ยมจมูกสิงโตผ่านเข้าไปยืนรายงานไม่ดังนัก มีทหารกับตำรวจกระจายอยู่รอบๆที่เราครับ เม้งจ่ายลุกขึ้นพุงพลุยหน้าแดงก่ำทนายพลส่ายหน้าอ่อนระโหยฝืนหัวเราะแผ่วเบามองเสี่ยใหญ่ในความเงียบเชิงปราม เพราะอีนั่นคนเดียวเรื่องถึงบานปลายเม้งจ่ายโวยทนายพลสงบคำไม่คล้อยตามเม้งจ่ายก้มลงถามเสียงฉุน ทนายจะยังไงหรือจะปล่อยให้พวกนั้นขุดแร่เสรี ควรอนุโลมไปก่อน เม้งจ่ายแบมือหลาแปลว่าจบผลประโยชน์นับล้านชิบหายในพริบตายอดทนายไม่สนใจคำประชดประชันซักเอาความคนสนิทต่อ มีข่าวจากอีตัวแสบนั่นหรือเปล่าเลี่ยม เลี่ยมกระเบนธงรายงานทันที สายของเรารายงานว่าผู้ใหญ่เปลวเข้ามาแล้วครับแน่ใจนะครับมันรู้ได้ไงเป็นผู้ใหญ่เปลวตำรวจสายตรวจปากทางบอกมันครับทนายพลหันมามองเสี่ยใหญ่ขอความเห็นสีหน้ากังขา เสี่ยเชื่อไหมว่าผู้ใหญ่เปลวกล้ามาที่นี่กลางดึกผมเชื่อลูกสาวทั้งคนใครไม่ห่วงนะครับอย่างนั้นก็ถึงเวลาแล้วสิหรือเสี่ยว่ายังมีเวลาอยู่อีกน้ำเสียงมีเลสไนเหม็งจ่ายทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ดังเดิมในตาเล็กหยีว่าวามจ้องหน้าคู่สนทนากัดฟันบอกเสียงเหี้ยม เอาเอาไงเอากันครับคนของเสี่ยพร้อมหรือยังพร้อม ครั้งนี้ทนายพลผินหน้าไปทางคนสนิท เรียมไปตามไอเวียนกับไอนินมาด่วนครับนาย อดีตกระเบนธงย่านทะเลอันดามันละจากไปดำเนินการในบัดนั้นสองจอมอิทธิพลสบตากันเม้งจ่ายคว้าขวดเหล้ารินน้ำสีทองลงแก้วทนายพลและตนคนละหนึ่งเป็กแล้วยกแก้วชูขึ้นเบื้องหน้า ไหนๆทนายจะร่วมงานสำคัญกับผมแล้วโปรดดื่มแทนน้ำสาบานว่าเราจะร่วมมือกันโดยสุจริตใจไม่ทรยศหักหลังกันเอง ทนายพลขยับร่างนั่งตรงถอดแว่นออกตอบง่ายดายตกลงเสี่ย น้ำเหล้าแทนน้ำสาบานของทั้งคู่ถูกยกขึ้นดื่มรวดเดียวเกลี้ยงแก้ว